อนนี้แดดเต็มเลยครับผม ประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยนะครับ น้ำแรงจริงๆชุดรถเข็นพับได้นะครับ พร้อมใช้งานรถเข็นเหล็กกัลวาไนซ์มีโช้คไฮดรอลิกทั้งสี่ หกร้อยวัตต์รับแสงสองด้านโมโน half cell ครับผม ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ เราจะใส่ตัวล็อกแผงไม่ให้ไม่ให้กางเองนะ ด้านในสองข้างนะครับ สามารถแกะได้ เวลาจะกางแผงก็แกะออกแบบนี้ครับ เหมือนล็อกปินโตนะครับ เดี๋ยวครับผม นี่นะครับเหมือนล็อกปินโต อ่า นี่ที่แขวนสายนะครับอ่ะ จะกางแผงเลยครับผม โช้คไฮดรอลิกสี่มุมนะครับทีมงาน ที เค โซล่าเซลล์ นี่นะครับผม ตั้งให้รับแดดนะครับผม นี่กล่องปิดอยู่ตรงนี้นะ กล่องไฟเขาอยู่ในนี้เป็นกล่องไฟนะครับ มีเบรกเกอร์เปิดปิด เอาไว้ใช้งานเป็นรุ่นสองแผงครับกล่องเหล็กกันฝนทนแดด แบบนี้เลย เดินสายไฟให้อย่างดีเลยนะครับ เข้าสายข้อต่อให้อย่างดีเลยครับผมทั้งสี่ด้าน ชุดรถเข็นพร้อมใช้งานนะครับ แบบนี้เลยปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ครับสายไฟยาว ยี่สิบ เมตรเลย นี่ครับยกออกมาจากตัวรถเข็นนะครับ หรือสูบบนรถเข็นก็ได้ โครงปั๊มเหล็กกัลวาไนซ์ใส่น็อตยึดให้อย่างดี ข้อต่อสวมเร็วปลดเร็วครับ ด้านนอกก็เป็นหัวอลูมิเนียม แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ สวมเร็วปลดเร็วแบบนี้เลย อ่าสวมเข้าไปครับผม มีลูกยางกันน้ำซึมด้วย แบบนี้เลยง่ายๆ สวยงามนะครับท่อดูด ท่อดูดยาว แปด เมตรครับ ปล่อยลงน้ำได้เลย ท่อดูด สาม นิ้วยาว แปด เมตร หัวสวมเร็ว อ่าสวมได้เลยครับผม นี่สวมเร็วแบบนี้เลย นั่นนะครับ แบบนี้ พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ พันสองร้อย วัตต์ สี่หมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง head max สูงสุดได้แนวดิ่งถึง สิบห้า เมตร เพราะฉะนั้นขึ้นแทงได้เลย ส่งสูงส่งไกลทำระบบสปริงเกอร์นี้สบายเลยนะครับผม รับแรงดันได้ถึง สาม แผงนับไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ ชุดพร้อมใช้งานที่เปิดจะเปิดใช้งานทดสอบปั๊มครับผมเอาเปิดได้เลยครับ แค่เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้เลยครับ นี่ครับเขาจะค่อยๆ soft start ขึ้นนะครับ เพื่อให้ไม่ให้ปั๊มเสียง่ายจะ soft start ไม่กระชากน้ำครับผม ไม่กระชากแรงดันนะครับ รอบจะค่อยๆขึ้นนะครับ ผมแบบนี้เลยเนี่ยพัดลมระบายอากาศหมุนในตัวมันเลย นี่นะครับ น้ำจะค่อยๆออกครับ ยังไม่ถึงรอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มรอบนะครับ ผมทดสอบที่เวลาบ่ายสองโมงกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ฟังเสียงครับผม โอเค รอบเต็มแล้วนะครับ มาดูความแรง นี่นะครับพันสองร้อยวัตต์ สามนิ้วนะครับท่อดูดแปดเมตรนู่นลงน้ำได้เลย ตัวแรงครับผมแบบนี้เลย แผงโซลาร์เซลล์โมโน half cell หกร้อยวัตต์สองแผงรับแสงสองด้านชุดสูบน้ำเคลื่อนที่พร้อมใช้งาน ตัวแรงครับ นี่เลยครับผม ดูเลยครับผม นี่ครับท่อดูดยาว แปด เมตร ลงน้ำได้เลยครับ นี่คือระดับน้ำนะครับ น้ำแรงจุดพลังงานได้ทั้งวันเลยนะครับผม ให้ปล่อยลงได้เลยครับ นี่นะครับดูปริมาณน้ำ สามนิ้วโอ้โหสูบน้ำได้ปริมาณ สี่หมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงไปเลย หกแผงดูครับผมเราจะทำการเก็บแล้วนะครับค่อยๆพยุงลงอ่าง่ายๆแบบนี้นะครับทำเองได้ง่ายเลย ครับตัวล็อกเดี๋ยวๆนะ ก็จะเป็นตัวล็อก นะครับล็อกเหมือนล็อกปิ่นโตล็อกแผงไม่ให้กลางเวลาเคลื่อนย้าย นะครับสองข้างมีสองข้างให้ล็อกเลย นะครับลูกค้าก็จับตรงกลางนะกดจับตรงกลางแผงแล้วก็กดลงง่ายๆเลยน้ำหนัก